นี่นะครับเราก็จะได้เป็นเมนูนะครับโควิดเข็มทองสเต็กนะครับนี่ก็ได้ สี่ชิ้นพอดีครับนี่นะ ก็จะลองกินดูนะครับว่า <laughs> จะกินได้หรือเปล่าฝีมือตัวเองฮะ วันนี้ก็เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าอยู่ในช่วง โควิด สิบเก้า นะครับโควิด สิบเก้า ระบาดนะครับก็ เดินไปที่ตลาดครับ ก็อยากจะทำเมนูเกี่ยวกับโควิดขึ้นมานะครับ นี่ครับก็หมูสับนี่รู้สึกว่าโลละหนึ่งร้อยหกสิบครับก็ถามเขาว่าสี่สิบบาทขายหรือเปล่านะครับก็ได้มาประมาณนี้นะครับ เศษหนึ่งส่วนสี่กิโลนะครับแล้วก็เห็ดเข็มทองครับอันนี้แพ็คนี้ยี่สิบห้าบาทครับสามร้อยกรัมนะครับ ยี่ห้อนี้นะครับก็เนี่ยครับ ออกมาประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลองลองดูนะครับว่ามันจะทำได้ประมาณกี่ชิ้นนะครับ นี่นะครับก็โขลกกระเทียมเข้าไปลองดูก่อนนะครับ เหยาะเหยาะพริกไทยไปนะครับ <coughs> ก็เหยาะเหยาะซีอิ๊วขาวไปนะครับนี่ก็รสชาติตามใจชอบครับนี่เป็นเมนูทอด นี่ครับก็ขย้ำขย้ำเข้าไปนะครับนี่หมักไปเพิ่มรสชาตินะครับก็แล้วแต่รสชาตินะครับชอบ เปรี้ยวหวานมันเค็มครับจะใส่ถุงมือไม่ใส่ถุงมือขย้ำก็ตามแต่ใจนะครับนี่ นะครับ ดูแล้วนี่ก็เห็ดมากกว่าเนื้อหมูครับก็ไม่เป็นไรครับเหลือแล้วก็เอาไปทำมื้อถัดๆไปนะครับ นี่นะครับก็ปั้นมาได้สักประมาณหกก้อนนะครับสี่สิบบาทนะครับก็ชิ้นละประมาณเกือบเจ็ดบาทนะครับ ต้นทุนต้นทุนนะอันนี้นะครับก็ตอนแรก กะไว้สักหกชิ้นนะครับ กับหมูสี่สิบบาทนะครับไปไปมามานี่ก็ เอ่อ ถ้าหมูชิ้นไหนมันเล็กไปมันก็ปั้นไม่ได้นะครับก็เหลืออีกประมาณ สี่ชิ้นครับนี่ เดี๋ยวเรามาลอง ทอดดูนะครับว่ามันจะไปรอดหรือมันจะเละนะฮะ อันนี้ครับความหวังของมวลมนุษยชาติครับในการต่อสู้โควิดนะครับนี่ครับลงไปแล้วก้อนแรกนะฮะ ยังไม่เคยลอง เมนูนี้มาก่อนเลยนะครับ โอ้ พอจะ เป็นรูปเป็นร่างเหมือนกันนะครับ โอ้ท่าทาง <laughs> อมน้ำมันเนี่ย ถ้ารอดจากโควิดอาจจะ เป็นอย่างอื่นแทนนะครับ นี่ครับทดลองก้อนแรกไปนะครับนี่ ก็รู้สึกว่า น้ำมันต้องให้มันท่วมนะฮะ นี่ครับอันนี้อันใหม่นะครับ รู้สึกว่า ตรงส่วนที่เป็นมือของโควิดนี่จะ โดกมาไม่โดนน้ำมันนะครับเดี๋ยวเราต้องหาทางให้มัน น้ำมันกลับไปโดนตรงมือมันให้ได้ครับเดี๋ยวเอาช่วงล่างมันสุกๆไปก่อน รู้สึกว่าอันนี้จะใส่เห็ดเยอะไปหน่อยนะครับตอนแรกกะว่าจะเสียบไปทีละมือทีละมือให้มันดูสวยงามครับแต่ว่ารู้สึกว่าจะไม่ได้ผลนะ ก็ต้องเป็นพวกที่มีฝีมือมากกว่านี้ในการเสียบไปนะครับ รู้สึกว่าจะเป็น เมนูศิลปะนะครับเนี่ยโอ้โห นี่ครับอันนี้ชิ้นที่สามนะครับโอ้โหชิ้นนี้นี่ มือมือเท้าโควิดนี่ยาวมากเลยครับ นะครับเราก็ อยู่ในช่วงที่กักตัวนะครับช่วยชาติช่วยรัฐนะครับช่วยโลกของเรานะฮะเราก็ หาเมนู มาทำนะครับ ว่ามันเป็นทั้ง ศิลปะนะครับแล้วก็คลายเครียดนะครับว่าวันๆนี้ก็ฟังแต่ข่าวคนติดเชื้อเพิ่มขึ้นทั่วโลกนะครับ ประเทศไทยนี่ก็ปาไปแปดร้อยคนนะครับแล้วก็ รู้สึกว่าทั้งโลกนี่ก็สักสี่แสน สี่แสนคนนะครับ นี่ครับอันนี้ก็ทำให้ครอบครัวกินนะครับก็ไม่รู้ว่าจะมีใคร กล้ากินหรือเปล่านะครับ นี้เราทดลองทำไว้ก่อนนะฮะทดลองทำไว้ก่อน ทอดทอดไฟอ่อนๆนะครับ นี่โอ้โห ไอ้เจ้าโควิดนี่มันกำลังดิ้นพล่านเลยครับ นะ เอาละครับนี่ชิ้นสุดท้ายแล้วครับ ชิ้นนี้เหมือนว่า พวกหนวดโควิดนี่มันจะ ยาวมากที่สุดนะครับนี่น้ำมันก็เริ่มเก่าไปแล้วนะครับ ไฟอ่อนๆครับโอ้โห ชิ้นแรกๆนี่ก็จะเกรียมนิดนึงครับเพราะว่าไม่ได้ทำครัวนานมาแล้วนะครับ อ๋อที่ตลาดสดก็ยังพอมี เนื้อหมูขายหน่อยนะครับคนก็มาเริ่มซื้อกันพอสมควรนะขนาดแค่ช่วงบ่ายๆชิ้นหลังๆนี้เราก็จะเกิดความชำนาญขึ้นครับเดี๋ยวรู้สึกว่าชิ้นนี้นี่จะ เอ่อเนื้อหมูนี่จะโดนเห็ดเข็มทองบังเลยนะครับโดนหนวดโควิดบังนะ อ่านี่ดับไฟแล้วดับไฟแต่น้ำมันก็ยังเดือดอยู่ นี่นะครับเราก็จะได้เป็นเมนูนะครับโควิดเข็มทองสเต็กนะครับนี่ก็ได้ สี่ชิ้นพอดีครับนี่นะ ก็จะลองกินดูนะครับว่า <laughs> จะกินได้หรือเปล่าฝีมือตัวเองฮะ นี่นะครับก็จะมาเริ่มทดลองนะครับหน้าตาประมาประมาณนี้นะครับก็ดู มันอาจจะไม่เหมือนโควิดในทีวีเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันโดนความร้อนแล้วมันอาจจะห่อเหี่ยวนะฮะ นะครับก็ เลือกไอ้ตัวนี้จัดการตัวแรกครับ นี่ จิ้มซอสแดงหน่อยฮะ อืมก็โอเคครับรสชาติ ดีเลยครับ ครับตอนแรกก็ ยังไม่แน่ใจนะครับว่าจะทำให้ครอบครัวกินแต่ว่านี่สงสัยคงจะหมดในมื้อนี้นะครับ เมื่อกี้หลังจากที่เราเทสนะครับก็จะเค็มไปนิดนึงนะครับเพราะว่าอาจจะตอนหมักไปนะครับขั้นตอนมันจะเค็มไปหน่อย ก็ ตอนเหยาะไม่ต้องเหยาะแม็กกี้นะครับแค่ซีอิ๊วขาวมันก็เค็มแล้วนะครับ